วันนี้ 26 กันยายน 65 นายสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติ รองหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย กล่าวถึงเหตุการณ์สภาผู้แทนราษฎรล่ม ระหว่างการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติ พรบบริหารจัดการเพื่ออากาศสะอาด หรือร่างกม.อากาศสะอาดว่า ปัญหาที่เกิดขึ้นสะท้อนถึงความไม่รับผิดชอบของพรรคเพื่อไทยเอง ซึ่งเป็นผู้เสนอร่างกฎหมาย แต่กลับไม่อยู่ร่วมเป็นองค์ประชุม นายสิริพงษ์ระบุว่า ปกติมักจะมีการวิจารณ์ว่ารัฐบาลต้องรับผิดชอบองค์ประชุม เพราะกฎหมายส่วนใหญ่เสนอโดยฝ่ายรัฐบาล แต่ในกรณีนี้ร่างพรบอากาศสะอาดพรรคเพื่อไทยเป็นผู้เสนอเอง ตั้งแต่ในสมัยรัฐบาลก่อน โดยใช้เวลาพิจารณานานกว่า 1 ปี 8 เดือน กว่าจะเข้าสู่การพิจารณาของสภา แต่เมื่อถึงการลงคะแนนกลับปรากฏว่ามีสสเพื่อไทยมาร่วมเพียงประมาณ 20 คน โดยทั่วไปวิธีการของฝ่ายค้าน เช่นพรรคภูมิใจไทยในสมัยที่เป็นฝ่ายค้าน จะอยู่ในที่ประชุมแต่ไม่กดแสดงตน เพื่อดูว่าฝ่ายรัฐบาลหรือฝ่ายที่เสนอกฎหมาย สามารถรักษาองค์ประชุมได้หรือไม่ มีความจริงจังที่จะผลักดันกฎหมายจริงหรือไม่ ถ้ารักษาได้ก็พร้อมโหวตด้วย แต่เมื่อวานนี้ชัดเจนว่าพรรคเพื่อไทยในฐานะผู้เสนอร่างกฎหมาย กลับไม่อยู่ร่วมเป็นองค์ประชุมเสียเอง และตั้งแต่เป็นฝ่ายค้านพรรคเพื่อไทยดูเหมือนจะไม่สนใจการทำงานในสภาแล้ว เพราะหายหน้าหายตากันไปเป็นจำนวนมาก ล่าสุดอาการหนักเพราะล้มกฎหมายที่ตัวเองเสนอเอาดื้อๆเลย อย่างไรก็ตามถึงพรรคเพื่อไทยจะทำแบบนั้น แต่เวลากฎหมายผ่านพรรคเพื่อไทยก็ยังเคลมว่าตัวเองมีส่วนร่วมด้วย ทั้งที่ก็ไม่ได้อยู่ในสภาด้วยซ้ำนายสิริพงษ์กล่าว ขณะที่ทางฝ่ายเพื่อไทยนั้นเอง โดยจุลพันธ์หลั่นเหตุสภาล่มกลางคันระหว่างพิจารณา ร่างพรบอากาศสะอาดเปิดปรากฏการณ์ปอกเปลือกส้มชัดเจน ชี้วันนี้พรรคส้มประกาศตัวเป็นฝ่ายค้ำยันรัฐบาลเต็มรูปแบบ วันที่ 26 กันยายน 65 นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ สสเชียงใหม่พรรคเพื่อไทย โพสต์ X ผมว่าเหตุการณ์สภาล่มกลางคัน ระหว่างการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติ พรบบริหารจัดการอากาศสะอาด ถือเป็นการเปิดปรากฏการณ์ปอกเปลือกส้มอย่างชัดเจนเลยครับ ไม่เอาแล้วบทฝ่ายค้าน เพราะวันนี้ส้มประกาศตัวเป็นฝ่ายค้ำยันรัฐบาลเต็มรูปแบบ สภาร่มแค่ครั้งเดียวคำพูดเก่าๆถูกลืมหมดสิ้น ทั้งที่เคยบอกว่าจะอยู่อย่างไร้ตัวตน หรือองค์ประชุมเป็นของรัฐบาล แม้กระทั่งนายกรัฐมนตรีเองก็เคยยืนยันบนเวทีสภาว่าพรรคภูมิใจไทยและพรรคร่วมรัฐบาล จะอยู่เป็นองค์ประชุมในทุกวัน จนหมดอายุสภาชุดนี้ แต่ด้วยความเคารพนะครับ สุดท้าย MOA ก็พัง เพราะภูมิใจไทยยังคงเดินเกม ดูดรายวัน อีกทั้งองค์ประชุมก็ยังคุมไม่อยู่ ทั้งที่วันโหวตเลือกนายก สมาชิกมากันครบ 311 เสียง ประสานเสียงพร้อมกันไม่หายไปสักคน ถ้าวันนี้มากันครบเหมือนวันขานชื่ออนุทินชาญวีรกุล ก็คงไม่ต้องมาคอยร้องขอให้ฝ่ายค้านช่วยค้ำองค์ประชุมแบบนี้หรอกครับ แต่ไม่เป็นไรครับ ถ้าอธิบายไม่ได้หาเหตุผลแก้ตัวไม่เจอพรรคเพื่อไทยพร้อมรับจบนะครับ แค่ชี้นิ้วมาเลยครับ เดี๋ยวสังคมก็ได้เห็นเองครับ
มาต่อกันที่คุณลิซ่าภัคมลหนุนอนันต์ ออกมาแสดงความเห็นถึงประเด็นดังกล่าวว่า หลายคนแสดงความเห็นกันไปเยอะแล้วในส่วนพรรคแดงกับพรรคส้มเถียงกันเรื่องสภาล่มในการโหวตพรบอากาศสะอาด สำหรับดิฉันผู้แทนพรรคร่วมรัฐบาล ผู้แทนในกลุ่มก๊วนรัฐมนตรีทุกพรรคก็อย่าลอยตัวค่ะเพราะคุณก็จำนวนไม่น้อยที่ไม่อยู่โหวตกฎหมายสำคัญ ละอายไทยบ้าง อย่ามีตัวตนแค่ในช่วงที่ลูกพี่อยากมีตำแหน่งแล้วมานั่งทำหน้าที่ พอวันนี้เสพสมอารมณ์หมายได้ตำแหน่งสัดส่วนพรรคเป็นรัฐมนตรีกันหมดแล้ว งานสภากฎหมายประชาชนไม่สนใจแล้ว อย่าลืมนะวันโหวตนายกรัฐมนตรีจำนวนที่โหวตนายกรัฐมนตรีมีกัน 311 เสียง หักพรรคประชาชนออกไป 141 เสียง ถ้าพวกคุณอยู่ทำหน้าที่กันสภาไม่มีทางล่ม ทำหน้าที่ในช่วง 4 เดือนนี้กันหน่อย ถึงเวลาหาเสียงไปขอเสียงประชาชนจะได้ไม่เขิน ย้ำนะ เป็นผู้แทนราษฎร หน้าที่หลักคุณคืองานนิติบัญญัติ อย่าเข้ามาเป็นแค่จำนวนนับให้ลูกพี่เติบโต ทิ้งท้ายกันที่กลุ่มสวสำรองกันครับ สวสำรองยื่นกมธ.กฎหมายจี้สอบคดีหัวสวหลังกกต.ทำงานช้าหวั่นรบ.อนุทินแทรกแซงเหตุเป็นหนึ่งในผู้ถูกกล่าวหา เมื่อเวลา 11:30 น.วันที่ 25 กันยายนที่รัฐสภา นายกมลศักดิ์ลีวามอ สสนราธิวาสพรรคประชาชาติในฐานะประธานคณะกรรมาธิการกมธ.กฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนสภาผู้แทนราษฎร รับหนังสือจากนายธนวัฒน์ศรีสุขตัวแทนกลุ่มสวสำรองเรื่องขอกรุณาให้ติดตามตรวจสอบกรณีคดีโกงหัวเลือกสมาชิกสวปี 2567 โดยนายธนวัฒน์กล่าวว่า กลุ่มสวสำรองมีความห่วงกังวลว่าการพิจารณาสำนวนคดีของคณะกรรมการการเลือกตั้งมีความล่าช้ามากโดยเฉพาะเมื่อรัฐบาลของนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ถูกกล่าวหาด้วยได้เข้ามาบริหารประเทศอาจจะเข้าไปก้าวก่ายหรือแทรกแซงในกระบวนการที่กกต.อยู่ระหว่างการพิจารณาและเสนอสำนวนคดีไปยังศาลฎีกาแผนกคดีเลือกตั้ง ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อหลักการความเที่ยงธรรมสุจริตโปร่งใส รวมถึงกระบวนการของสถาบันนิติบัญญัติตามระบอบประชาธิปไตยและขัดต่อรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพ.ศ.
2560 นายธนวัฒน์กล่าวต่อว่า พวกเราจึงเสนอข้อร้องเรียนต่อประธานกมธ.เพื่อ กรุณาพิจารณาดำเนินการดังนี้ 1. ตรวจสอบการดำเนินงานของกกต.ที่มีความล่าช้า เกินกรอบระยะเวลาที่ระเบียบของกกต.กำหนดไว้ 1 ปี ปัจจุบันล่วงเลยมาเป็นเวลา 2 เดือนแล้ว โดยนับจากประกาศรับรองผลเลือกตั้งสว 67 เมื่อวันที่ 10 กรกฎาคม 2567 และ 2. ตรวจสอบการดำเนินงานของอนุกรรมการวินิจฉัย ตามระเบียบของกกต.อาจแต่งตั้งหรือไม่ก็ได้ ที่มีแนวโน้มจะยื้อเวลาและแก้ไขสำนวนคดีของคณะอนุกรรมการชุดที่ 26 โดยอ้างกรอบเวลาตามกฎหมายเพื่อช่วยเหลือผู้ถูกกล่าวหา ซึ่งจะส่งผลกระทบและสร้างความเสียหายเรื่องความเที่ยงธรรม สุจริตโปร่งใส อย่างไรก็ตามสัปดาห์หน้าจะเข้าไปปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม เพื่อขอเข้าพบปรึกษาหารือแนวทางการทำคดีต่อไปว่าจะจบแบบไหน ทางกลุ่มสวสำรองมีความห่วงกังวล และขอให้รัฐบาลของนายอนุทินได้ปฏิบัติตามกฎหมายรัฐธรรมนูญมาตรา 68 ที่รัฐพึงคุ้มครองระบบยุติธรรมอย่างเคร่งครัดมิให้ถูกแทรกแซง เนื่องจากปัจจุบันมีแนวโน้มที่จะเข้ามาดำเนินการแทรกแซงทั้งในสำนวนคดีโกงฮั้ว เลือกสวที่อยู่ในความรับผิดชอบของกกต.และคดีอั้งยี่และฟอกเงินที่อยู่ในความรับผิดชอบของกรมสอบสวนคดีพิเศษ เช่นมีการติดต่อให้พยานสำคัญมากลับคำให้การ หรืองดเว้นการสอบปากคำพยานบางปาก เพื่อเป็นการเบี่ยงเบนประเด็นในคดีเป็นต้น นายธนวัฒน์กล่าว